ดอย่างแน่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมได้มา นี่คือเครื่อง spot แบตเตอรี่ที่มีแบตในตัวนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีสาย สามารถเชื่อมแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้อย่างสบายๆ เชื่อมติดง่ายเชื่อมติดแน่น ระหว่างตอนที่เราเชื่อมเนี่ยจะมีเสียงสัญญาณบอกด้วย ตัวนี้เขาจะสามารถปรับความแรงได้ถึง สามสิบ เกียร์เลยนะครับจากที่ผมใช้งานผมปรับแค่ สิบห้า นะไม่ได้ปรับสูงมากนะครับถ้าปรับสูงมากเกินไปเนี่ยความแรงของเขาอาจจะทะลุแผ่นนิกเกิลได้นะสินค้าตัวนี้สามารถเลือกเป็นเก็บปลายทางได้นะครับเครื่องนี้ที่ผมสั่งมาก็เก็บปลายทางเหมือนกันและของที่เขามีมาให้ภายในกล่องนะครับก็จะเป็นสายชาร์จ Type C แล้วก็แผ่นนิกเกิลนะครับจากนั้นก็จะเป็นคู่มือและสาย spot เครื่อง spot ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะขนาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากเลยครับการต่อก็ง่ายๆครับผมเขาจะมีขั้วระบุไว้อยู่นะครับจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะส่วนความแรงเราก็ปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับและที่สำคัญเชื่อมติดอย่างแน่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมได้มานี่คือเครื่อง spot แบตเตอรี่ที่มีแบตในตัวนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีสาย สามารถเชื่อมแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้อย่างสบายๆเชื่อมติดง่ายเชื่อมติดแน่นระหว่างตอนที่เราเชื่อมเนี่ยจะมีเสียงสัญญาณบอกด้วย ตัวนี้เขาจะสามารถปรับความแรงได้ถึง สามสิบ เกียร์เลยนะครับจากที่ผมใช้งานผมปรับแค่ สิบห้า นะไม่ได้ปรับสูงมากนะครับถ้าปรับสูงมากเกินไปเนี่ยความแรงของเขาอาจจะทะลุแผ่นนิกเกิลได้นะสินค้าตัวนี้สามารถเลือกเป็นเก็บปลายทางได้นะครับเครื่องนี้ที่ผมสั่งมาก็เก็บปลายทางเหมือนกันและของที่เขามีมาให้ภายในกล่องนะครับก็จะเป็นสายชาร์จ Type C แล้วก็แผ่นนิกเกิลนะครับจากนั้นก็จะเป็นคู่มือและสาย spot เครื่อง spot ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะขนาดเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากเลยครับการต่อก็ง่ายๆครับผมเขาจะมีขั้วระบุไว้อยู่นะครับจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะส่วนความแรงเราก็ปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับและที่สำคัญเชื่อมติด